สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope แล้วก็เพจทำกินกัน by Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำข้าวหมูแดงกันค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้เป็นหมูสามชั้นนะคะ ซึ่งทำให้หมูของเรามีความนุ่มหนังกรอบๆและที่สำคัญคือวันนี้เราจะทำในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ แล้วก็หมูแดงที่ได้นะคะ เนื้อจะนุ่มหนังจะออกกรอบๆนิดอร่อยมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย วันนี้นะคะเราจะใช้เป็นหมู 3 ชั้นจำนวน 550 กรัมนะคะ ล้างให้สะอาดเลย จากนั้นก็ใส่ผงหมูแดงสำเร็จรูปลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้ที่เราใช้เป็นผงหมูแดงของรสดีนะคะ ใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเติมน้ำลงไป 50 ml ค่ะ เราจะนวดตัวหมูกับผงหมูแดงให้เข้ากันดีนะคะ ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาที หลังจากที่นวดเรียบร้อยแล้วเราจะหมักหมูของเราไว้เป็นเวลา 20 นาทีค่ะ หลังจากผ่านไป 20 นาทีนะคะ เราจะนำหมูของเราเนี่ยไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ หม้อทอดที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็เป็นของ UltimaCasa เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราจะไม่ได้ใช้อะไรรองเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ตัวน้ำมันเนี่ยเขาไหลลงไปด้านล่างทำให้หมูของเรานะคะ ไม่มันจนมากเกินไป แล้วก็เนื้อนุ่มมากด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็นำเขาเข้าไปอบได้เลยค่ะ ไฟที่เราใช้ในวันนี้นะคะ จะใช้ไฟ 180 องศา เป็นเวลา 15 นาทีในรอบแรกนะคะ ระหว่างที่เรารอหมูเนี่ยเราก็จะนำน้ำหมูแดงที่เหลือเนี่ยเติมน้ำลงไปอีก 50 ml ใส่ผงหมูแดงสำเร็จรูปลงไปนะคะ คนให้เข้ากันดี เราจะไปทำน้ำราดกันค่ะนำน้ำหมูแดงของเรานะคะ ไปกวนบนไฟอ่อนค่ะ กวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าตัวน้ำหมูแดงเนี่ยเขาจะหนืดขึ้นความหนืดก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ถ้าหนืดเกินไปก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ สูตรนี้เราจะไม่ได้ใช้แป้งมันเลยนะคะ ก็กวนจนกว่าเขาจะหนืดขึ้นแบบนี้ พอหนืดขึ้นแล้วเราก็ใส่งาคั่วลงไปตามชอบค่ะ เรียบร้อย จากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็พักตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่เราอบครบเวลา 15 นาทีนะคะ เราจะมาทำการกลับด้านหมูของเรากันค่ะ เพื่อให้หมูของเราสุกดีนะคะ แล้วก็รีดตัวน้ำมันออกให้ได้มากที่สุดค่ะ พอกลับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำหมูของเรานะคะ ไปอบด้วยไฟ 190 องศา เป็นเวลา 5 นาทีค่ะ หลังจากครบ 5 นาทีนะคะ ตอนนี้หมูของเราก็พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหมูของเรากันนะคะ นี่สีสันชุ่มฉ่ำน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำหมูของเรานะคะ ไปหั่นจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เนื้อด้านในนะคะ จะมีความนุ่มและก็ชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะ ด้านนอกนะคะ ตัวหนังเขาจะกรอบๆนิดๆ ยิ่งทานตอนร้อนๆนะคะ บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าอร่อยมาก เวลาเราทานนะคะ หรือว่าจัดจานเนี่ยเราจะจัดคู่กับตัวกุนเชียงทอดแล้วก็ตัวแตงกวาค่ะ เข้ากันมากๆ เสร็จแล้วเราก็ราดน้ำตัวที่เราทำไว้นะคะ นั่นคือน้ำหมูแดงนั่นเอง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงไปลองทำกันดูนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope เพจทำกินกัน by Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ทางเพจและทางช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ